สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ะกับกระปุกธนาคารออมสินนะครับจากงาน Money Expo ที่อุดรธานีนะครับ ปี สองห้าหกเจ็ด นะจ๊ะก็สำหรับใครนะครับที่ซื้อสลากออมสิน หนึ่งพัน บาทนะครับหรือว่าฝากเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับทุกปีนะจ๊ะเราจะได้กับสิ่งนี้จ้ากับกระปุกออมสินนะจ๊ะก็ ฝากสลากไป หนึ่งพัน บาทนะครับ จากได้กระปุกจ้ะพี่อันสะสมกระปุกนะครับก็นี่จ้ะวัสดุนะครับก็นี่เห็นไหมก็เกรดทั่วๆไปนะครับ และก็ยึดหลักความมินิมอลนะจ๊ะเพราะว่าดีไซน์นะครับอ่ะดูดูดู <coughs> ลายแทบไม่ค่อยมีนะครับก็นี่เห็นไหมจ๊ะก็จะมีนี่ตุ๊กตายิ้มนะครับแล้วก็รักโลกนะครับแล้วก็ข้างๆนะครับก็ไม่มีอะไรนะจ๊ะนี่เป็นรูปใบไม้นะครับนี่ก็ตรงนี้นะครับก็เป็นเขาเขียนว่า Social Bank นะครับแล้วก็ตรงนี้จ้ะตึ๊บนี่ แล้วก็หยอดเหรียญข้างบนนะครับสิ่งที่ชอบของกระปุกตัวนี้คืออะไรรู้ไหมจ๊ะ นี่จ้ะนะครับง่ายดีนะครับคือเวลาเราใส่แล้วเราดึงออกมาปุ๊บเนี่ยหยิบเงินได้ง่ายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นกระปุกออมสินนะครับบางตัวใช่ไหมจ๊ะเขาจะวงกลมอยู่ข้างล่างนะครับเวลามีอะไรแบงค์หรือซองอ่ะบางทีแบบว่าอีมันมันใช้นิ้วนะครับยัดดึงออกมาไม่ได้นะครับก็ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมปุ๊บออกมาอือหือ หยิบออกมาได้เลยสบายมือนะครับสบายมือมากเลยนะครับเออคนที่ดีไซน์อย่างนี้นะครับก็คงจะเข้าใจอ่ะว่าการที่มันมีก้นรูเล็กๆเนี่ยนะครับบางทีมันหยิบยากมันเจอแบงค์หยิบยากมันก็หยิบยากนะจ๊ะแต่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมจ๊ะก็ทำให้เราหยิบง่ายนะครับดีไซน์อ่ะ <laughs> คือของปีก่อนๆมันก็จะมีอะไรดีไซน์เยอะกว่านี้ใช่ไหมปีนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะเนี่ยรูปตรงนี้ตรงเดียวดูดิ รอบข้างนะครับอ่ะก็เป็นใบไม้ใบไม้อะไรเงี้ย มินิมอลมากมากมินิมอลมากมากอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับกับของฟรีนะจ๊ะเราก็ถือว่าซื้อการเก็บสะสมนะครับโอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้เป็นเพียงนะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ